หลายๆครั้งที่เรามักจะมีปัญหาเรื่องความถูกต้องกันนะ
จ้ะ
ถูกต้อง แต่บางทีมันอยู่ผิดที่ ความถูกต้องนั้นอาจจะไม่ได้รับการยอมรับ
จ้ะ
ก็เป็นไปได้นะคะแต่ถ้ามันถูกต้องจริงๆถามตัวเองถ้าคุณกำลังอยู่กับความถูกต้องแต่ไม่ได้อยู่ที่นั้นเหมือนที่คุณยายบอกในช่วงแรกอะค่ะ เราก็ต้องไม่ไหลตามแต่เราจะอยู่กับเขายังไงให้เรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ได้ถูกแต่เราไม่ไหลไปในสิ่งผิด
ความถูกต้องมันต้องเป็นลักษณะที่ไม่ใช่ถูกใจ
ค่ะ
ความถูกต้องมันต้องเป็นลักษณะที่เห็นว่าสิ่งนั้นมันเสื่อมได้
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
มันเกิดการคลายคืนได้ อย่างนี้เรียกว่าถูกต้องเห็นความรู้สึกคลายคืน
ค่ะ
นี่แสดงว่ามีสัมมาทิฏฐิ
ค่ะ
เห็นความ โกรธคลายคืน เห็นความกลัวคลายคืน เห็นความงกคลายคืน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยเรียกว่าเห็นตามความเป็นจริง และคนที่เห็นอย่างเงี้ยจะเสียเปรียบไหม ไม่เสียเปรียบนะคะ
ค่ะ จริงคนที่เห็นตามความเป็นจริงเอาว่าไม่เสียเปรียบแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย
ไม่เสียเวลาค่ะ ไม่เสียเวลาที่จะหลงนาน
ใช่
ภพชาติแห่งทุกข์ถูกตัดขาดสะบั้นได้เร็วด้วยค่ะ
นะคะเพราะที่สำคัญนะคะ มัน เอาว่าหลายๆครั้งผลที่มันเกิดบางทีเรายังไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่ทำไม่น่ารักสิ่งที่ทำไม่น่ารักทำไมคนอื่นเขาถึงดูแบบมีความสุขกับความไม่น่ารักนั้นแต่ในระหว่างทางที่เขาทำอ่ะเขาเกิดอะไรขึ้นในใจอ่ะ
เขา มีความสุขจริงเหรอ
เรารู้หรือเปล่า คนมีความสุขต้องไม่ทำร้ายคนอื่นหรือเปล่ายาย
คนมีความ บริสุทธิ์จะไม่ทำร้ายคนอื่น
ไม่ว่ากายวาจาใจใช่ไหม
คนที่มีความสุขอาจจะยังทำร้ายคนอื่นเพราะเป็นความสุขแบบหลงหลง แต่คนที่มีความบริสุทธิ์จะไม่ทำร้ายคนอื่น
ไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ตาม วาจาเราก็ไม่ทำ
มันเสียเวลา แค่คิดมโนกรรมสำคัญอ่ะมันเร็วอ่ะ แค่คิดน่ะคิดเกลียดอีนี่เนี่ยมันก็ไม่มีความสุขแล้วไม่ต้องออกวาจาก็ได้
และหลายๆครั้งอะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ ที่จะติ หรือตำหนิ หรือด่าทอด้วยถ้อยคำเสียดสีคนอื่นเมื่อเขาทำผิดใหญ่
ถ้าเราติเตียนตัวเองได้โดยศีลโดยธรรมเราจึงมีสิทธิ์ที่จะติเตียนคนอื่นได้โดยศีลโดยธรรม
แต่เขาบอกว่าเขาดีเขาจึงเห็นคนนั้นไม่ดีแล้วก็เลยตัดสินว่าคนนั้นไม่ดีอย่างที่เขาคิด
อันนี้เป็นโมหะจริตอันนี้เป็นการปรุงแต่งอย่างมีอวิชชา
ซึ่งถามว่าบางทีเจ้าตัวไม่รู้
ก็ขนโคก็มากกว่าเขาโคอยู่แล้ว
ขนโคมากกว่าเขาโค
มันมีคนที่ไม่รู้ มันมีคนที่ไม่รู้ตำหนิติเตียนคนอื่นด้วยความไม่รู้ถ้าเรายังติเตียนตัวเองไม่ได้ได้อย่างมีศีลมีธรรมการติเตียนคนอื่นก็ดูจะเป็นการปรุงแต่งอย่างมีอวิชชาคือความไม่รู้เขาจะจริงหรือไม่จริงถ้าเรามี ศีลมีธรรมนะเราจะมีสเปซที่จะมองเขาอย่างเข้าใจแล้วใจเราก็ยังขาวรอบนะใจเรายังขาวรอบเพราะฉะนั้นอ้อมต้องแยกให้ได้ระหว่างโลกกับธรรมในกรณีที่เราอยู่ทางธรรมเนี่ยเราจะมีวิธีการที่เป็นสัมมามัคเราเรียกว่าอริยะอัฏฐังคิกมรรคหนทางอันประเสริฐถึงแม้ว่าเราจะติด้วยความเอ็นดูแต่ถ้าจังหวะผิดติตอนนี้จังหวะผิดยังไม่ทำเลย
มันต้องรอถูกที่ถูกเวลาที่ยายชอบพูดว่ารู้กาลรู้เวลา
สัพพุริสธรรมก็เป็นเรื่องหนึ่งของการรู้ว่าใครมีความเป็นสัตบุรุษไง คนที่มีสัตบุรุษมันจะมีเนี่ยรู้เหตุรู้ผล รู้ตนรู้ประมาณการเวลาบุคคลและชุมชนสมมติถ้าตอนนี้กระแสของการใช้สื่อมันปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเราหยุดเพื่อดูรู้เพื่อเห็นดีกว่าเราถลาเข้าไปแล้วเราก็หลงแล้วก็ไม่เห็น
อ้อมเคยเป็นด้วยนะเมื่อก่อนเวลาเห็นคนแบบ ตอบอะไรบางอย่างอ้อมมีความรู้สึกว่าอยากพิมพ์เข้าไปเหลือเกินว่า อย่างงี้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  แล้วก็กดส่งแต่พอถึงจุดหนึ่งอะยายพอได้เรียนรู้บ้างอะนะคะ <laughs> ว่าแบบ เอ๊ะตอนจะกดส่งตอนจะกดพิมพ์อะยังต้องถามตัวเองเลยว่าไอ้ที่จะพิมพ์อะพิมพ์อะไรวะอะจริงๆบางทีเราไม่ได้พิมพ์ด้วยเมตตานะ เราไม่ได้พิมพ์เพราะอยากจะเห็นคนที่เรากำลังจะส่งไปบอกเขาดีขึ้นนะ แต่เราแค่จะอวดว่าเรารู้มากกว่าเขาหรือเปล่า หลายครั้งที่เรา พยายามจะคอมเมนต์อะไรกันอะ เราเมตตาเขาหรือเราอยากโชว์ตัวเอง ว่าฉันรู้เยอะกว่าเธอ
อืม